สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะทุกคน วันนี้ออมเข้ามาในป่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยมาคนเดียวนะคะแม่แม่ หลังจากที่ตามหาลุงสมหมายมาหลายวันก็ยังไม่เจอไม่มีทีท่าว่าจะเจอนะคะแต่วันนี้ก็ไม่ย่อท้อนะคะพี่ๆหนูก็ยัง ทุกคนได้ยินเสียงไหมเสียงมันลุงสมหมายเลย เนี่ยวันนี้จริงๆตั้งใจตามมาหาลุงสมหมายนะพี่ๆแต่เข้ามาในป่าลึกพอสมควรแล้วแล้วได้ยินเสียงแปลกๆซึ่งแปลกแบบว่า โวกเวกโวยวาย นี่ตอนนี้ฝนมีท่าทีเหมือนจะตก มาแล้วนะครึมๆ อากาศค่อนข้างมืดนะพี่ๆฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจไม่เป็นไร ออมจะรีบออกตามหาคุณลุงให้เร็วที่สุดถ้าหากเจอออมจะรีบอัปเดตเนาะมี พี เอฟ ซี ฝากของมาให้คุณลุงสมหมายนะขนมขนมนะ ก็ยังไม่เจอคุณลุงเลยพี่เดี๋ยวถ้าเจอคุณลุงออมจะรีบนำไปให้คุณลุงเลยนะคะ ตอนนี้ติดต่อกับคุณ ทางเมืองลับแลก็ยังไม่ได้นะไม่รู้ว่าเขาจะออกมาอีกเมื่อไหร่หรือว่าเขามีเทศกาลอะไรทำอะไรกันหรือเปล่าทำไม ไม่มีใครออกมานะโอเคเดี๋ยววันนี้ออมจะเดินเข้าไปด้านในตามเสียงนี่แหละเสียงคล้ายๆกับลุงสมหมายเลยพี่ๆออมจะเข้าไปดูว่าใช่คุณลุงหรือเปล่านะพี่ๆไปเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคน ฝนตกนะ อยู่ๆก็ตกลงมาแบบ งงๆนะเมื่อเช้าก็เพิ่งเมื่อคืนเพิ่งตกไปเนาะ น้ำไหล ท่วมทางนะน้ำมันเซาะ น้ำค้างไงพี่ ฝนตก ปอแปะปอแปะแต่ว่าไม่ได้ตกแรงนะ ตกปล่อยๆนะทุกคน ก็ยังสามารถเดินได้อยู่แต่ว่า ถ้าตกแรงมากๆผมอาจจะ หาที่หลบฝนนะคะทุกคน น้ำไหลเป็นทางเลย ไม่รู้ว่า ไหลมาจากทางไหนบ้างนะ แต่เหมือนซึมออกมาจากดินนะพี่ๆดูดิ นะนี่ ไหลมาได้ยังไงนี่ น่าจะมาจากบนเขาด้านบนนู้น เป็นห้วยนะ เจอดอกอะไรไม่รู้แดงๆ เฮ้ยพี่ มีรอยเท้าคนด้วย เขาไปทางนี้แน่เลย แต่เป็นรอยใส่รองเท้านะ นี่ ดอกกระเทือดอกกระทือใช่ไหมพี่พี่ คนไทยเรียกดอกกระทือไหม กระเจียวแดงเหรอเขาเรียกว่าไงกระทือ กระเทือเออ หลายดอกเลยแดงเลย ตอนนี้ฝนตกเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่พี่ เสียงใครอะ พี่ เสียงเหมือน มีคนคุยกันเลย ทางด้านฝั่งโน้นนะ ทุกคนได้ยินไหม เดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะ เหมือนคุยเป็นภาษากะเหรี่ยงนะพี่พี่ ได้ยินแต่เสียง ก็เข้าใจนะว่า ป่าที่นี่เนี่ยเป็นป่าของ ป่าผืนป่าตะนาวศรีเนาะพี่พี่ ได้ยินเหมือนเสียงคนจามเลย คนกะเหรี่ยงก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะเป็นชาวบงชาวบ้านมาหาของป่า กลุ่มนายพงนายพรานนะพี่พี่ ตอนนี้เหมือนฟ้าจะเปิดแล้วแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะพี่ๆหนูมายืนตรงกลางแจ้งนะที่ไม่มีอุโมงค์ป่านะก็เลย เหมือนฟ้าเปิด เสียงหายไปแล้วนะเมื่อกี้เสียงคนตะโกนหากัน แล้วก็เป็นเสียงคล้ายๆกับเสียงสวดนะพี่ๆยุงเยอะๆนะหนูตบจนมันอันนี้ไปแล้ว เห็ดอะไร เห็ดอะไร เดี๋ยวไปดูก่อน เห็นขาวๆนะ เห็นขาวๆก็เป็นเห็ดนั่นแหละถ้าเป็นเห็ดไผ่ ดูมันขึ้นดิพี่ๆสวยๆนะมันกินได้นะเห็ดอันเนี้ย นูนเต็มเลย เป็นกอกอ เป็นดงดง เดินต่อ จะลงไปด้านล่างนี่ดี มีน้ำด้วยนะ ผมจะลองลงลงไปดูนะ ได้ยินเสียงเหมือนคนตะโกนหากันเรียกกันนะพี่ๆในป่า น่าจะเป็นนายพรานหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็ดแบบนี้น่ากลัวเนาะมันขึ้นแปลกๆสีมันแปลกๆพี่ๆ เห็ดเมา เห็ดบางตัวก็กินแล้วก็ สิ้นชีพนะ เห็ดเบื่อนี่แหละที่เขาเอาไปทำ เกี่ยวกับเฮ้ย เข้ามาเจอหลุมอะไรไม่รู้พี่ๆ ไม่รู้ว่าเป็นหลุมของอะไรนะ เสียงคนตะโกนกันลั่นป่าเลย เสียงใคร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปเหยียบโดนรังมด น้ำเป็นน้ำขาวขุ่นนะ ฝนเพิ่งตกไป น้ำก็จะซึมออกมา อุ้ย ตกใจหมดเลย พี่ดูต้นไม้ตัวนี้ดิมันเป็นโพรงอย่างเงี้ย ออมก็ เห็นแบบเหลือบไปเห็นเนาะ ตกใจคิดว่าใครยืนอยู่ ว่าหนูมานั่งพักตรงแอ่งน้ำที่มีน้ำไหลนะ น้ำไหลน้อยๆเนี่ยแหละ นั่งพักน้ำเย็นมากเลยพี่ ไม่รู้ว่า วันเนี้ยที่ไปเนี่ยจะเจอกับอะไรนะพี่ๆ หนูไม่ได้มีความตั้งใจที่ว่าจะแบบมาอะไรหรอก แบบแค่แบบว่าเผื่อบังเอิญเจอคนลับแลหรือว่าเจอลุงสมหมายเจอท่านผู้นำพงจะได้ถามข่าวๆคุณลุงสมหมายนะ ตอนนี้คุณลุงสมหมายเนี่ยไม่ออกมาหาหนูหลายวันแล้วนะหนูก็เอะใจว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะ อืม ทำคลิปไปหาลุงสมหมายหลายคลิปแล้วนะแต่ไม่เจอลุงสักที คิดว่า เมื่อกี้อยู่ๆเดินมาโทรศัพท์ดับไป ฝนมันลงเม็ดนะพี่ๆฝนมันปรอยๆแล้วไปตกโดนปุ่มปิดมือถือ ปิดกล้อง เอาไม่ได้เอาเป๋าสะพายมานะพี่ เอาแค่อาวุธติด คาดสะเอวมา ทุกคนอยู่ตอนนี้ฝนตกลงมาแบบหนักมากแล้วนะ ผมก็ หยุดหลบฝนอยู่ต้นไม้ใหญ่นะ มันก็ตกแบบว่าปล่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแรงหนักขึ้นเรื่อยๆนะพี่ เอาไม่ได้ชุดกันฝนไม่ได้กระเป๋ามานะวันไหนไม่เอากระเป๋ามาในฝนตกนะ ปกติในกระเป๋าก็จะมีเป็นเสื้อกันฝนมีเปลมี ขวดนมขวดน้ำนะ นี่ไม่ได้เอาอะไรมากินเลยนะ แม้กระทั่งน้ำนะพี่ๆเพราะว่าตั้งใจว่าจะมาแค่แป๊บเดียวนะฝนตก จริงๆเอามาอยู่แต่ว่าอยู่ที่รถนะคะทุกคน ออมก็กินมาที่เรียบร้อยแล้วก็เดินมาออมเป็นคนที่แบบกินน้ำน้อยมาก ฝนตกเริ่มหนักแล้วพี่ๆเดี๋ยว หาที่หลบฝนก่อนแล้วกัน ถ้ายังไงจะอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะว่า เจออะไรหรือไม่เจออะไร ทุกคน เดี๋ยวหนูจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลา เป็นเดินไปตามร่องห้วยนะ ตอนนี้มันไม่มีน้ำละ ไปดูว่า มันจะทะลุไปทางไหนได้บ้างนะ ที่นี่เหมือนห้วยแบบอาถรรพ์อะไรสักอย่าง นะ โอ้เห็ดขึ้นเต็มเลยพี่พี่ดู ขึ้นเต็มเลย เอ้ย อันนี้ไหมที่เขาเรียกว่าเห็ดหูหนูอ่ะพี่พี่ หรือว่ามันต้องปลูกเอา เห็ดหูหนูไหม <laughs> เหมือนเห็ดหูหนูเลย เจอสารพัดเห็ดเลยนะยกเว้นเห็ดโคนนะ ฝนตกกล้องออกก็เปียกแล้วนะ ตัวเปียกกล้องเปียก อึบอึบ อึบ เออเห็ดอะไรอีกนั่นน่ะ เห็ดลิ้นจือเหรอ นี่เป็นชั้นๆเลยเต็มเลยพี่ สวยนะถ้าเข้ามาดูในป่าสวยมากๆ โอ้ หอบแล้วตอนนี้ ฝนก็ตกเรื่อยๆไม่ได้ตกแรงไงพี่ มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ เอาไงดีเหมือนทางมันเริ่มตันละ ทางมันตันแล้วพี่ไปไม่ได้ละ เฮ้ย เสียงใครอะ ตอนนี้หนูโดนพายุเต็มๆแล้วนะฝนตกหนักมาก ที่หนูแทบจะไม่ได้ไปต่อแล้ว ก็เลยคิดว่าจะเดินทางกลับบ้านก็ค่ะทุกคน คลิปนี้ ไม่เจออะไรนะได้ยินแต่เสียงแปลกๆในป่านั่นเองนะต้องขออภัยพี่ เอฟ ซี ด้วยคลิปนี้อาจจะไม่ได้ มี คุณลุงสมหมายมาด้วยไม่ได้เจอคุณลุงสมหมายอาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะทุกคน แต่ก็ อยากจะ ขอให้พี่พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ที่สำคัญไม่กดข้ามโฆษณา support หนูอีกหนึ่งช่องทางนะพี่ๆตอนนี้หนูขอเดินทางกลับบ้านก่อนโอ้โอ้ <laughs> ไม้เกี่ยวหัว ฝนตกหนักมากทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ